ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ มิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับ จะมาพาเพื่อนๆ นะครับ มาทำความรู้จักกับธนบัตรบ้างนะครับ ธนบัตรแบบไหนนะครับ มีมูลค่าสูงนะครับ และช่องคนส่องเหรียญนะครับ ก็จะขอประกาศรับซื้อเหรียญ รับซื้อแบงค์นะครับ เหรียญรับซื้อไปแล้วนะครับ เหลือแต่รับซื้อแบงค์นะครับ แบงค์ที่มีมูลค่านะครับ เป็นแบบไหนนะครับ สำหรับธนบัตรนะครับ ธนบัตรที่จะนำมาให้พี่ๆ เพื่อนๆ นะครับ ได้รับชมนะครับ ในทางช่องคนส่องเหรียญนี้นะครับ ซึ่งช่องคนส่องเหรียญครับ จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เพื่อเก็บสะสมนะครับ และก็รับจำนวนจำกัดด้วยนะครับ เพื่อนๆ ใครมีนะครับ มาก่อนนะครับ ได้ก่อนนะครับ แต่ไม่ขอรับปากนะครับว่าส่วนมากนะครับที่ทำงานนะครับ ที่ทำงานจะมีเยอะนะครับ เขาจะเข้ามานะครับ เข้ามาทักผมก่อนนะครับว่ารับซื้อพวกเหรียญพวกธนบัตรหรือเปล่านะครับ แต่ก็นะครับ คงจะมีไม่เยอะนะครับสำหรับเหรียญและก็ธนบัตรที่หายากนะครับ แต่ก็มีจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จะมาเปิดนะครับ เปิดรับซื้อนะครับ เพื่อเก็บสะสมนะครับ ก็คือธนบัตรที่เพื่อนๆ ได้เห็นนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ แต่นะครับ แต่ต้องเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ ชนิด 50 บาทนะครับ ด้านหลังจะเป็นนะครับ รูปสมเด็จพระนเรศวรนะครับ มหาราช ปี พ.ศ. นะครับ 2133 นะครับ ถึง 2148 นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือที่เน้นก็คือต้องดูโค้ดนะครับ เน้นโค้ด 4 ตัวนะครับ 2277 นะครับ 3 ตัวหน้านะครับ ไม่พูดถึงนะครับ เน้นแต่ว่าเป็น 22 กับ 77 นะครับ ช่องคนส่องเหรียญจะขอรับซื้อในราคานะครับ ฉบับละ 200 บาทนะครับ ต้องเป็นโค้ด 2277 นะครับ ครับ โอกาสมีไม่มากนะครับสำหรับธนบัตรนะครับ ฉบับละ 50 บาทนะครับ มีมูลค่าถึง 200 บาทนะครับสำหรับ ธนบัตรชนิด 50 บาทนี้นะครับ ซึ่งตามโค้ดที่ผมได้บอกพี่ๆเพื่อนๆไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ โค้ดแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับมาฝากสำหรับพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ถ้ามีก็ สามารถ ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับ เดี๋ยวช่องคนส่องเหรียญติดต่อไปเองนะครับสำหรับโค้ด 2277 นะครับ ก็น่าจะมีนะครับ มีความหมายนะครับ มีความหมาย ถึงนำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ สะสมนะครับ และก็อยากจะมีรายได้ เกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญครับก็มีข้อมูลนะครับ สาระมาฝากพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังช่องคนส่องเหรียญครับ ทำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆ เป็นประจำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ